สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับ รับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวกมีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในตัวท่าน จะทำให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่าน จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่าน และจะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ สำหรับท่านใด ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ท่านชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ทางด้านการงานกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ เรียกว่าจะเป็นช่วงขาขึ้นของท่านชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกเลยทีเดียวนะคะ การงานของท่านมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกผ่อนคลาย จะรู้สึกเบาบางปลอดโปร่งกว่าในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะเจอกับงานหนักหรือความเหน็ดเหนื่อยหรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเยอะนะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ จะเบาบางจะน้อยลงนะคะ ความอึดอัดใจต่างๆที่มีก็จะน้อยลง อย่างมากเลยนะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงจะมีเครดิตในเรื่องของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดู แล้วก็จะชื่นชมการทำงานของท่านนะคะ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่าน ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ท่านที่รองานหรือรอผลสัมภาษณ์งานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ หรือท่านที่มีงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะมีงานเสริมหรืองานเพิ่มเข้ามานะคะ จะประสบความสำเร็จ และในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ในการพูดนะคะ หากจะต้องไปติดต่อเจรจาต่อรองพูดคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่ดี จะได้รับความสนใจ จะได้รับความร่วมมือนะคะ จะได้รับความสำเร็จนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างนะคะ แต่ท่านไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นปัญหา หรืออุปสรรคที่ไม่ได้เยอะมากหรือใหญ่โตอะไรนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษาแก่ท่านนะคะ และท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านไปได้ ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้การงานของท่านจะดีขึ้นเยอะมากนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินนะคะ การเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ท่านจะสามารถหาเงินหรือมีรายได้จากหลายๆทางนะคะ ท่านที่อยากมีอาชีพเสริมก็สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินแบบคาดไม่ถึง ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือทำงานทางด้านออนไลน์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ มีผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะคะ รายได้จะเพิ่มขึ้นดีมากนะคะ แต่ในช่วงนี้ท่านก็จะยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับ เรื่องในบ้านนะคะ เรื่องของคนในครอบครัวหรือในเรื่องของการใช้จ่ายไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย โดยรวมแล้วการเงินของท่านจะยังคล่องตัวดีนะคะ ยังหมุนเงินได้ดีอยู่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูทางด้านของความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ คู่ของท่านอาจจะมีภารกิจเยอะหรือมีงานยุ่งนะคะ อาจจะมีหงุดหงิดฉุนเฉียวไปบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆอดทนไว้นะคะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงหรือใช้อารมณ์ ใส่กันนะคะ แล้วก็แต่ว่าโดยรวมแล้วท่านก็จะยังรักกันดี แล้วก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลง ก็พยายามหาเวลาว่าง หาเวลา เล็กๆน้อยๆนะคะ มาเติมเต็มความสุขให้กัน ให้การดูแลเอาใจใส่กัน เข้าใจกันไว้ให้มากๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของโรค กรดไหลย้อนนะคะ ภูมิแพ้ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ หวัดไอนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวด บ่า ปวดหลัง ปวดคอนะคะ ค่ะ ยังไงช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพไว้นะคะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลา ทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกตัวเองผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อย่าหักโหมกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนา ให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ